กำลังเตรียมความพร้อมจะออกไปอีกแล้ววันนี้นักกีฬา ผู้ตัดผมอยู่ก็มี นักบอลเล่กำลังมา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ แข่งกีฬามือที่สอง <laughs> กำลังเตรียมความพร้อมบ้านอบต.เขียว โก้คือหยัง
ประตูครับ
โอ้ประตูโอ้สุดยอดตัวนี้ มีคนจับประตู
ฉายาประตูมือเก้าครับ
ประตูมือเก้าจับให้อยู่เด้อ
ครับผม
นักกีฬากำลังมาเต่ากันอันนี้คือรถบรรทุกอาหาร รถบรรทุกอาหาร เอาชิมค่ะชิม
ข้าวผัดหม้อใหญ่หนึ่ง
แซ่บบ่
แกงหม้อหนึ่ง
เป็นจะไหนแซ่บ
แกงหม้อหนึ่ง วันนี้ก็เขาเหลือมากมันก็หลายมันหลายอย่างเหมือนว่า
อันนี้คือรถอาหารอันนี้คือข้าวผัด
ที่จะพัด
ไปให้เด็กๆ
ไผก็
โอ้โห
เสืออยู่ใส่เขาเป็น
อันนี้แกงเพิ่มพลัง
อีเป่านะ
แกงฟัก กะทิฟัก ของแท้อันนี้ก็ของแท้ อันนั้นก็ของแท้
มือว่าเป็นยังไง
อันนี้ของแท้นี่เบอร์19นี่ของแท้ เมื่อวานคนเมืองอย่างไร
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ได้เกิดไหมโอ้มือนี่สนาแท้
ไม่ได้ค่ะ
เออ เมื่อวานแพ้คือสนาเมื่อวาน
พัฒนาเลยนะ
โอ้ดีไปเอาสนา
อบต
อันนี้เขาได้หามันบ่เข้าได้ศูนย์มันบ่
เขาลงเลย
เฮ้ยเอาไหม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 เออเอาไหมเออ
มันเฮ็ดจังซี่ก็ได้ด้วย
เออเอาไหม อันนี้คือของแท้
มาตรฐานประสบ
อันนี้คือคู่แท้ คู่กัด
เรียกเมียมาหลอกคู่แท้ที่หากันเจอเหรอ
เออ มีขนมจีนมาขายด้วยนะคะ ขนมจีน
ตั้งว่า
ขนมจีนมาส่งถึงบ้านเลย แถวละ25 บาท
สดสดใหม่
สดๆใหม่ๆของแท้แน่นอน
เมื่อตีจะได้เขาก็บอกว่าตีตีอยู่
หมู่บ้านบ่ฮู้บ่ได้ตี
อันนี้ของแท้เหมือนกัน วันนี้จะไปเอาแพ้หรือเอาชนะบอกก่อน
เอาชนะ
เอาชนะอ๋อไม่เอาแพ้เหมือนแม่บ้านเหรอ
เอาชนะ
โก้นี่เป็นอะไรมือโก้เมื่อวานน่ะ ไปเอาแพ้หรือเอาชนะเมื่อวาน ไม่ เอาแพ้ มือโก้เอาแพ้ โอ้ของแท้ดีว่ะ
โรงเรียน
สร้างตัดผมกับมีบาทนี่ เอออย่างดี
มันก็มีฟุตบอล